พาดูมะยงชิดนะฮะป๊าป๊าเราตื่นเต้นมากเลย มีทั้ง3ลูก <laughs> มีทั้ง3ลูกเห็นไหม นี่ เป็นไงล่ะป๊าป๊าพาดูมะยงชิดนะคะบ้านเรามีมะยงชิดตั้ง3ลูก <laughs> ไม่อยากจะคุย ว่าบรรยากาศดีแท้ ป้าเพิ่งจะออกกำลังกายป้าหันมาหน่อยดิ เพิ่งจะออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยดูเหงื่อเนี่ยท่วมเลย พอดีป้าออกกำลังกายเสร็จเดินออกมาดูมะม่วงเราก็เลย
เดิน 2 กิโล
เดิน2 กิโล เราก็เลย ถ่ายคลิปซะหน่อย ให้ทุกคนได้ดูว่านี่ มะยงชิดของเรา อู้ดีใจตั้ง3ลูก
กินลูกละปีนะ
เนี่ย เดี๋ยว โอ้โหยังงามอยู่นะ ยังงามอยู่เลยเนาะ มา แต่เขาก็จะเริ่ม ร่วงโรยไปตามกาลเวลาของเขาแล้วนะ โอ้ยว่าจะ เอาให้พี่อัด ทราซะหน่อยลืมแล้วนะส่งของไปให้พี่เขาแล้วลืม เดี๋ยว ป๊าป๊าทำไร สอยมะม่วงกินอีกแล้วเหรอ ฮะ
ต้นนี้มันดี
มันดีใช่ไหม เนี่ยต้นเนี้ยเขียวเสวยแน่นอน
อ้าว
อร่อยด้วย เดี๋ยวก่อนนะถ่ายป้าแป๊บหนึ่ง ป้าหันมาด้วยที <laughs> ย้อนแสงโอเคย้อนแสงแล้วดูป้าหล่อ <laughs> ยอดชะอมยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งชะอมเลยนะนี่ เห็นไหมป้าเดินเด็ดยอดชะอมกิน <laughs> ดูดิ เดินเด็ดยอดชะอมกินเลย อร่อยไหม เห็นไหม
กินจนชินละ
เนี่ยเดินเด็ดยอดกินเดินเด็ดยอดกินโหไปตีกอล์ฟมาหน้าดำเลย แต่ดีนะ กระดูกป้าแข็งแรงมากนะ ฮะ เดินเด็ดยอดไม่ใช่ยอดชะอม อากาศดีแท้ ดู ต้นกล้วยอีกหน่อยจะติดเครือแล้ว ให้ป้า พอดีป้าเราออกมา ข้างนอกเราก็เลย เดี๋ยวจะลองเด็ดได้ชิม เด็ดเลยจริงไหม
กินได้แล้ว
ฮะ
พรุ่งนี้อีกวัน
อ๋อพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช่ไหมโอ้โหพรุ่งนี้อีกวันก็น่าจะมาถ่ายคลิปเก็บกินปอกกินเลยนะ
พรุ่งนี้ก็โดนขโมยไปแล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่งดิห้ามขโมย เราจะเก็บมากินปอกกิน สวัสดีพี่หมูก่อน ออกมาก็ต้องสวัสดีพี่หมู พี่ <laughs> หมูเพื่อนบ้านเราที่น่ารัก นู่นพี่หมูอยู่นู่นพี่หนูพี่ทิพย์นู่น พี่หมูพี่ทิพย์พี่ต้อยอ่ะพี่ไม้ นี่มีพี่หมูให้ดูต่างหน้าเลย <laughs> ด่านเฉาเว่ย งามดีจริงๆเลย เขาเป็น ต้นไม้ที่ไม่ค่อยมีแมลงรบกวนแล้วก็แข็งแรงไม่เป็นโรคด้วยนะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะ สังเกตนานเฉาเหวยได้เลย หรือป่าช้างเหงา กินวันละยอดเนี่ยอาเฮียเรากินวันละยอดอาเฮียกินเก่ง ลดน้ำตาลในเลือดได้สุดยอดมากเลยนะเนี่ยกินวันละยอดอ่ะ ฟักทองหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร นี่ยอดฟักทอง นี่เอาไปกินได้ หาตัวผู้ก่อน มีแต่ตัวเมียอันนี้เอาไปกินเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้เนี่ย มีแต่ตัวเมีย เอ้ยมีแต่ตัวผู้พูดผิด ตัวเมียจะเป็นกระ เปาะ รอก่อน เดี๋ยวเราก็ รอติดตามชมนี่เลื้อยมานี่ละเลื้อยมานี่ละ เดี๋ยวกันนะ เอาอ่อน นี่ ปล่อยให้ เลื้อยมาแถวนี้ให้จะได้ชัดๆหน่อย ดูสิ เดี๋ยว รอดูว่าจะได้กินหรือเปล่า จริงๆโรยไว้เยอะแยะ โดนหอยทากกินไปก็เยอะ เนี่ยมีหนานเฉาเว่ยมีสะเดาเนี่ยเอาไปทำไม่นี่เลย ทำน้ำหมักไล่แมลง ทำน้ำหมักไล่แมลงดีนะ คะน้าเม็กซิโกนี่งามดีแท้ เอายอดไป ลวกจิ้มน้ำพริกนี่อร่อยมากเลยเอายอดไปลวกจิ้มน้ำพริก นะ ล่ะแล้วกิ่งไปตัดปักชำ เนี่ย กิ่งเนี่ยเอาไปตัดปักชำตัดหมกไปเลยโรยลงพื้นที่มันชื้นๆแฉะๆมันก็งอกมาเต็มหมดแล้ว เนี่ย หวังว่าจะได้กินนะจ๊ะ เราหวังว่าเราจะได้กินนะ พุทรานมสด รอดูไปเรื่อยๆยอดพุ่งมากเลยนะ ยอดเขาสูงต้นเขาสูงอะเนี่ย กินเอาเม็ดมาฝังไว้เนี่ย ถือว่าแข็งแรงนะ พืช ชนิดไหนที่เพาะจากเมล็ดเนี่ยมันจะแข็งแรง ส่วนมากเขาจะเอาเป็นทำเป็นต้นตอแล้วก็เอายอดมาเสียบ เอายอดมาเสียบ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  เอายอดพันธุ์ดีกว่าจะ เราไม่แน่ใจอ่ะแต่ไอเนี่ย มะยงชิดเนี่ยถ้าเพาะจากเมล็ด7-8 ปีถึงจะได้กินแต่ถ้าบำรุงดีๆเราก็ว่าประมาณสัก5-6 ปีอะนะน่าจะได้กินนะ ถ้าบำรุงดูแลดีๆอ่ะ ส่วนมากเขาก็จะเอาไปเสียบยอดทาบกิ่ง เขาจะได้โตเร็วได้กินเร็ว3 ปีก็ได้กินแล้ว มองเห็นนึกปลาไก่ของแจ๋วปลาไก่ของแจ๋วไปไหนวะนี่ นี่ไงปลาไก่ของแจ๋ว <laughs> โดนไอ้นี่โดนชะอมบังปลาไก่ของแจ๋ว เราต้องเรียกปลาไก่ของแจ๋ว ขนุนเนี่ยเจอขนุนที่ไหนต้องเรียกเนี่ยปลาไก่ของแจ๋ว เพราะ คุณวีระยิ้มแย้มเขาแนะนำให้กินยอดเอายอดเอาใบอ่อนๆไปกินกับส้มตำไง เว้ยเดี๋ยวเราจะตัดแต่งน้องหนวดเราไปไหนวะน้องหนวดน้องหนวด โดนบังเหมือนกันนี่ นี่น้องหนวด ไม่ใช่อันนี้ของพี่ดุยนะ มะปรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมะบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยไปดูน้องหนวดปลูก พวกฟิกปลูกเก่งๆไง มะเดื่ออีกทำไมของเรานี่โอ้โห ไม่ถูกกับมะเดื่อจริงๆเลยเคยปลูกงามๆก็ตายซะนี่ เฮ้ย บรรยากาศดีแท้ เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้อง ก็จะทำการตัดแต่งใบของ ชะอม ก็ยังไม่ได้ทำสักทีนึง งานเราเยอะด้วย ที่สำคัญน่ะ ทำหลายช่อง หลายคนอาจจะสงสัยทำไมทำหลายช่องอยากมีเงินในวัยชราอยากเลี้ยงตัวเองได้แค่นั้นเองจะได้ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยลูกไง คือเราพยายามหาเงินเองอ่ะ เพื่อที่จะไม่ ไปเป็นภาระให้ลูกของเรานะ ก็เขาทำงานหาเงินเองได้ก็อยากให้เขาดูแลครอบครัวของเขา เรามีแรงทำไงเราก็เลยต้องรีบที่จะทำ ยามเราแก่เฒ่าชราขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะได้มีเงิน มากินมาใช้ซื้อหมากซื้อพลูกินมั่ง อีกอย่างเราก็ยัง มีแม่ที่ต้องดูแลใช่ป่ะ พอมีแม่ที่ต้องดูแลเราก็ต้อง มีเงิน สำรองไว้บ้าง แต่พี่น้องเราก็ช่วยกันส่งเงินมาให้ ทุกเดือน ก็พอมีดูแลซื้ออาหารเสริมให้แม่กินนู่นนี่นั่นแม่อยากกินอะไรก็ซื้อให้ได้อะไรเงี้ย ยังดีมีพี่น้องช่วย มีพี่น้องสี่คนนี้ก็มีพี่น้องเยอะก็ดีเหมือนกันนะช่วยกัน คนไหนมีมากคนนั้นก็ให้มากคนไหนมีน้อยก็ให้น้อยไม่เป็นไร โอ้ย งาม เราชอบมากเลยหมู่บ้านเราเนี่ยสงบ คุณเอส <laughs> พูดถึงคุณเอส คุณเอสนี่น่ารักจริงๆขยันขยัน ทีมงานนี่อย่างขยันเลย อยู่หมู่บ้านไหนนิติบุคคลดีแข็งแรงแข็งแกร่งจัดการดีมันก็มีความสุข เนี่ยเพื่อนบ้านเรา น่ารักกันหมดเลยนู่นนู่นเมื่อก่อนเราเดินข้ามฝั่งไปหา เพื่อนบ้านเรานะเอาเม็ดมะรุมไปให้ เม็ดมะรุมต้นนี้แหละเนี่ยเห็นไหมที่เห็นเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมะรุมพวกเนี้ยเอาไปให้เขาปลูก เดินข้ามฝั่งไปให้เลยนะ ไม่รู้ได้ปลูกป่ะเพราะไม่เห็น <laughs> แล้วเดินข้ามไปเนี่ยตอนนั้นน่ะ ไถกลบ แล้วพื้นที่เราเดินข้ามไปนู่นไปหาเขาเลย มีเพื่อนบ้านดี เราก็มีความสุขรอบบ้านนะเนี่ยรอบบ้านเรา น่ารักทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะเอานี่ เห็นนี่ไหม เนี่ยใครที่อย่างที่บอกนะ มาตัดกิ่งปักชำได้นะเนี่ยกิ่งผักปลังเนี่ย กิ่งผักปลังเนี่ยตัดปักชำได้นะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะเนี่ยตัดกิ่งก็ได้ทิ่มเนี่ย ตัดกิ่งเลยเนี่ย ตัดแล้วก็ไปทิ่มติดหมดละ กิ่งอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดกิ่งของเนี่ยเอาไปหมักปุ๋ย กระถิน ไนโตรเจนสูงดิ พวกใบอย่างเงี้ยใบเนี่ยเล็กๆเล็กๆเนี่ย เห็นป่ะที่เขาตัดไปให้ส่งให้สัตว์กิน เนี่ย ไนโตรเจนสูง เมื่อไหร่จะติด ลูกให้เรากินนาทีนะมะยมต้นเนี้ย รอก่อน ไปละมาอวดมะยงชิด แค่นี้นะ